อืม
ยิงใครอ่ะ
มีรถจอดด้วย
ถูกต้อง
เฮ้ยข้างหลังมา ข้างหลังมีรถบักกี้
อืม
เฮ้ยยังเห็นคน
เอาหน้าหลัง
มันไปชุบเพื่อน
ตรงนี้เป๊ะ
Marked a location. Watch out!
อืม
ๆเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนละ
ไปไหนวะ
มานี่ละมานี่ละ นี่นี่นี่
Watch out!
กำลังเดินขึ้นไปทาง พี่ดีอ่ะ
อืม
เฮ้ยเสียงใครขับเมื่อกี้ เบอร์สี่ ใช่ไหม
เอ้านั้นตายเลยเหรอ
น่าอันนี้บอทเอ้ยไม่ใช่อันนี้ตัวน็อก
ผมยังไม่ได้ขับรถเลยพี่
อ๋อ buggy คันนี้เนี่ยของใครไม่รู้
Watch out!
อ่า
มีเจ้าของ เดี๋ยวมี
มันมีเจ้าของ
แถวนี้มีคนเห็นละ
เออ
ปกติ
อืม
นอนทำลายผู้เปล่า
หมดหมดแบบ กินเนื้อหมูติดไอ้ฟูกับคนข้างกัน โหคนเยอะมากเลยคนนี้
สวัสดีค่ะขนมสวัสดีค่ะพี่เนยสวัสดีค่ะ เอกศิลาทักทายนะคะพี่สกายไม่นอนอีกเหรอ
ได้ คนไถมา
ยิงใคร ตรงไหน ยิงใคร
แต่พี่แถวนี้มาขึ้นแบบ
Watch out!
ประมาณแถวเนี้ย ไอเหี้ยรถล้อหาย
ไม่เคยเป็นมาก่อน โอเค
พนม
จะปาดเลยเหรอ
เป็นหรือยัง
มาแล้ว เสียงเดินใกล้นะ
อุ้ยยิงไม่โดน สวยแล้ว
ไม่สวยหรอก สวยจริง
อ๋อยิงไกล
ซ้ำเลย
สวย มันมีสองตีเหรอวะ
ใช่ตรงนั้นตรงระเบิดตรงที่ระเบิดหนุนลงอ่ะ มีคนมาอีกแล้ว คนมา มีคนมานะคนมาจอดจิ๊บ
จากที่โดนหัว
อยู่หลังเนินอยู่หลังเนิน
มันวิ่งขึ้นนะพี่
ใช่มาแล้ว ในบ้านตัวนึง มันขึ้นรถอ่ะ ลงรถละขึ้นรถละ
วัดตัว ว่า
เอาก็สวยแล้ว เหม็นอึหมาว่ะโอ้ย
ไปไหน
I got supplies. Enemies ahead!
โห
หมดป้าเบอร์สี่ โอ้โห อย่างดี
มีอีก
แต่ตัวเดียว กำลังเห็นเนี่ย
Watch out!
หมดปะ
อืม
หมด
หมดเหรอ ยังชุดพรางยืนอยู่เลยน่ะ
ยังไม่หมดเหรอ
แต่ตัวเดียวหลังเนี่ย
Marked a location.
ไม่เข้าหัวไว้
Watch out!
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
โอ้โห แม่งปืน ยิงก่อนแท้ๆแต่ก็ไม่น้องมันยิงอะไรวะเนี่ย
ตายแล้วตายแล้ว
ยิงอ่อนมากเลย
คนเราต้องมีวันแย่กันได้ วิ่งจนจะได้เหรียญทองแล้วนะ ไม่เห็น
Watch out!
คนนะ
แล้วใครมาเม้นเว็บพนันอีกแอนไปละ ฝันดีค่ะพี่เมย์ขอบคุณมากค่ะพี่แลไปมาแล้วสวัสดีค่ะ
ผมว่าคือเจ๋ง มันคือ วัดเหรอ อืม
ตายเลย เหลือแต่ในตึกก็มาตึกมันต้องออกปะ ไม่ออกออกดิ
ก็ดูตอนแรกเห็นมันเน็ต อุ้ยโอ้
กำหนดคือยังไม่ระเบิดเลย
นี่มัน ไอ้มันเน็ต
ว่าซีระวังรถระเบิดเลย
เน็ตตัวใกล้ด้วย
ก็อยู่บนนี้มันจะยิงง่ายกว่าที่ สโมกมัน
ถูกต้อง
เองอะต้องลงมาอย่ามามั่ว แกงไว้น่ะ เออ วัดสุดมากวัดจนเกาะแตกแล้ว แล้วใบสันแม่งยิงสู้กับ MK MK แพ้
ก็ฝึกอย่างช้านะ
โมโห เออจงเอ อย่างนี้
บอกว่าน่าจะไหลไปแล้วเนี่ย มันขาดตัวหนึ่งแค่เจอแล้ว
นี่